สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ 1-15 สิงหาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการ ราศีเมษนะครับว่าจะมี ผลนะครับในเรื่องของดวงชะตาของคุณเป็นเช่นไรเดี๋ยวเรามาดูกันอิทธิพลของชาวเมษลัคนาเมษนะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาว อังคารเลข 3 ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนปุตตะนะครับเป็นภพเรือนราศีสิงห์ใช่ไหมครับเป็นภพเรือนปุตตะคือตัวคุณเองจะมีการริเริ่มการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับมีโอกาสที่จะมีโปรเจกต์แผนการมีการคิดการทำอะไรมักจะมีการต่อยอดการพัฒนากับในเรื่องของศักยภาพตัวตนความสำเร็จสิ่งต่างๆหรือตัวคุณเองอาจจะมีอารมณ์มีความรู้สึกที่มีความประทับใจมีความรู้สึกดีๆความรู้สึกที่เหมือนกับว่ารักชอบหรืออยากทำบางสิ่งบางอย่างพูดง่ายคือเรามี passion เยอะนะครับในช่วงของเดือน 1-15 สิงหาคมนี้ดาวประจำตัวอยู่ในเรือนปุตตะคุณจะมี passion ค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะก็แบบเหมือนอยากจะกระตือรือร้นอยากจะทำนั่นทำนี่อะไรแบบเนี้ยมากขึ้นอยากจะมีโอกาสของการที่อยากบางคนอาจจะอยากมีสัตว์เลี้ยงบางคนอาจจะอยากได้ของแบบนั้นแบบนี้ค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะเพราะดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเป็นดาวอังคารอยู่แล้วเวลาดาวอังคารเนี่ยโคจรเข้าไปสู่ในเรือนปุตตะ จริงๆแล้วอะนะครับมันก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่ชาวเมษต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนิดหนึ่งเพราะบางทีเราอาจจะมีความรู้สึกในเรื่องของความอยากมากเกินไปนะครับความอยากได้ใครมีอยากนั่นอยากนี่อยากซื้อนู่นซื้อนี่อะไรแบบนี้นะครับก็เลยแบบก็เลยอยากมากเกินไปและปุตตะมันแปลว่าอารมณ์ความรู้สึกเมื่อเวลาดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนความอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยเราก็อาจจะมีความรู้สึกแบบเอาแต่ใจนิดนึงอะนะครับอยากได้แบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วดาวอังคารเป็นดาวยงยศอยู่ในราศี สิงห์ตรงนี้เป็นภพเรือนปุตตะด้วยเนี่ยเราก็จะค่อนข้างดูแบบมีอีโก้นิดนึงนะครับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจอะไรแบบนี้แต่มันก็ ดูเหมือนกับเราก็พยายามควบคุมเรื่องอารมณ์ความรู้สึกนิดนึงแล้วกันนะครับก็น่าจะผ่อนหนักผ่อนเบาได้เหมือนกันก็โอเคอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วดาวอังคารเนี่ยยังร่วมกลุ่มกับดาวศุกร์นะครับอังคารคือเลข3ดาวศุกร์คือเลข6นะครับดาวพุธคือเลข4ดาวพุธก็ได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับดาวศุกร์ตรงนี้ไม่มีตำแหน่งเนาะรวมกันแต่เป็นดาว ดาวพวกนี้รวมกันเนาะมันก็เลยทำให้ชาวเมษลัคนาเมษอาจจะต้องระมัดระวังนิดหน่อยนะครับเรื่องของการคิดการตัดสินใจในเรื่องของบางอย่างก็พยายามมีเหตุมีผลมากๆหน่อยนิดนึงแล้วก็อย่าใช้อารมณ์จนเกินไปนะครับดาวอังคารนะครับเล็งดาวเสาร์อยู่ก็อาจจะต้องค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนไปอย่าขับรถเร็วนะครับแล้วก็อย่าพยายามแบบคิดอะไรทำอะไรแบบหุนหันพลันแล่นเกินไปนะครับพยายามมีสติกับการ ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้มีสติในการทำแล้วคุณก็จะอยู่รอดปลอดภัยดีนะครับยังมีดาวพุธและดาวศุกร์คอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่ถึงแม้จะเบียนกับดาวประจำตัวของคุณ ก็อาจจะยังพอ อย่างที่บอกว่าผ่อนหนักผ่อนเบาได้อยู่บ้างอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดเอกสารสิ่งต่างๆนะครับบุตรบริวารอาจจะมีปัญหากับเราบ้างเล็กน้อยให้เราต้องจัดการต้องแก้ไขต้องช่วยเหลือบ้างอะไรแบบนี้ครับมันก็อาจจะมีผลตั้งแต่เล็กๆไปจนถึงเรื่องใหญ่แล้วแต่บุคคลถ้าเรารู้แล้วว่าดวงชะตาของเราจะมีปัญหาเรื่องของบุตรบริวารอันนี้ก็ต้องพยายาม สอดส่องดูแลแต่แบบดูแบบไกลๆอย่าดูแบบจับตาแล้วก็แบบมากดดันเขาอันนี้ไม่ได้นะครับเพราะไม่งั้นมันก็จะยิ่งปัญหาก็ยิ่งเกิดขึ้นเนาะแต่ถ้าเราก็จะมีปัญหาในเรื่องของคำพูดบ้างนะครับบางทีเราก็พูดอะไรไปเนี่ยบางคนเขาก็อาจจะแปลความไม่ค่อยถูกแล้วก็อาจจะมีปัญหากับเราได้อะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะก็โอเคถ้าเรามีสติยังไงผมคิดว่ามันก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมากมายแต่ถ้าเกิดเราแบบทำอะไรแล้วแบบคะนองปากอะคิดพูดหรืออะไรเงี้ยมันก็น่าจะเป็นปัญหาได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วก็อาจจะมีความเครียดความกดดันบ้างให้เราต้องปล่อยวางนะครับอย่าไปยึดติดอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างจนเกินไป นะในช่วงของ 1-15 สิงหามันก็ยังค่อยๆประคับประคองไปนะครับเดี๋ยวก็น่าจะดีขึ้นในช่วงเดือนหน้าเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งเนาะทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของดาวพฤหัสบดีกับดาวราหูกุมลักษณ์บ้าง พฤหัสบดีมาจากภพเรือนสุภะและมาจากภพเรือนวินาศร่วมกลุ่มกับดาวราหูภพสุภะภพลาภะใช่ไหมครับก็แปลว่าชาวเมษลัคนาเมษยังมีเสน่ห์เมตตามีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริมที่ดีแต่ก็ต้องพยายามปรับในเรื่องของ mindset กับในเรื่องของการคิดการทำอะไรเนี่ยมันจะต้องแบบมีระยะกึ่งกลางนะครับกับในเรื่องของการมีเหตุมีผลบ้างอย่างที่บอกเสมอว่าบางทีอาจจะเป็นผลของ generation นะครับบางทีเรากับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเราอาจจะเป็น generation ที่เป็นแบบน้อยกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องเป็น ยังเป็น old generation ก็คือเป็น generation ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเยอะมองโลกมาเยอะกว่าอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะเหมือนกับว่ามีความคิดที่อาจจะไม่ได้แบบตรงกับเราบ้างอะไรเงี้ยหรือเราอาจจะไปแบบมีปัญหากับบริวารเพราะบริวารเขาจะเป็น young generation ส่วนคุณก็จะเป็น Old generation ใช่ไหมครับเราอาจจะมีแบบgeneration ที่มันดูเหลื่อมล้ำกันบ้างในเรื่องของความคิดหรือ mindset แบบนี้เราก็ต้องค่อยๆปรับแล้วกันเนาะเพราะว่าชาวเมษลัคนาเมษเนี่ยบอกเลยว่าถ้าปรับได้คุณดีมากแต่ถ้าคุณปรับไม่ได้นะครับคุณก็อาจจะมีปัญหาให้เราต้องปวดหัวหน่อยแก้ไขปัญหามากหน่อยอะไรแบบนี้อยู่ที่ว่าคุณทำได้หรือเปล่าถ้าคุณทำได้นะ มันก็น่าจะแบบผ่านไปได้ด้วยดีแต่ถ้าเกิดคุณทำไม่ได้มันก็ต้องแบบ ต้องพยายามผ่านด่านให้ได้ก่อนแต่อย่างที่บอกว่าผ่านด่านได้มันดีนะประสบความสำเร็จดีด้วยนะครับเพราะว่าดาวสุภะคือความสำเร็จเนี่ยมาทับตัวเลยทำให้เป็นราชาโชคแปลว่า เขาก็ให้โอกาสเรานะเพียงแต่บางทีความรู้สึกในเรื่องของ เรากับเขาอาจจะแบบมองกันคนละมุมมองเท่านั้นเองถ้าเราแบบหาจุดกึ่งกลางในเรื่องของมุมมองได้มันก็น่าจะดีขึ้นมันก็น่าจะแบบปรับทิศทางของความสำเร็จอะไรแบบนี้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแบบนั้นเป็นต้นเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินคือราศีพฤษภของด้วยดาวศุกร์เลข6ได้โคจรไปอยู่ในราศีสิงห์ภพปุตตะหนูก็อย่างที่บอกนะครับว่า ดาวศุกร์เนี่ยไปอยู่ในเรือนปุตตะจริงๆเป็นตำแหน่งที่ดีเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าตรีโกณกับลัคนานะครับตรีโกณกับดาวพฤหัสบดีด้วยและดาวราหูด้วยแปลว่าคุณก็อาจจะมีเรื่องของ การทำถ้าเกิดใครลงทุนเนาะก็จะมีความสำเร็จเรื่องการเงินประสบความสำเร็จดีมีการเงินเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำทำให้การเงินนั้นมีรายได้ค่อนข้างโอเคสะพัดอยู่พอสมควรนะครับแต่ บางคนนะครับอาจจะยังไม่ได้ดีเพราะว่า ได้ดีอยู่แต่มันถึงว่าไม่ได้ดีแบบเท่าที่เป็นนะครับบางคนบอกว่าไม่เห็นจะดีเลยอะไรเงี้ยอยากจะบอกว่าบางคนก็อาจจะยังไม่ดีเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยนะครับทำหน้าที่เป็นดาวประจำตัวแล้วยังมาจากภพเรือนมรณะราศีพิจิกมาด้วยมากลุ่มกันเนี่ยมันแปลว่านะครับเอาข้อที่1ก่อนข้อที่1คือบางคนอาจจะได้ประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินนะครับมีการลงทุนกันอะไรแบบนี้โอเคดีเลยแล้วก็ได้รับผลตอบแทนกำไรนะครับดีแต่จะมีรายจ่ายเยอะนะครับมีรายจ่ายเข้ามาหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่ามรณะกลุ่มเนาะอะไรแบบนี้เป็นต้นส่วนข้อที่2นะครับบางคนอาจจะยังไม่ดีเพราะว่าบางคนอาจจะยังแบบมีภาระในเรื่องของการแบบบางคนอาจจะแบบกู้มาถูกไหมครับก็ต้องคืนเข้าไปหมดเราก็เลยยังไม่มีสภาพคล่องเรื่องการเงินเท่าที่ควรหรือบางคนอาจจะมีแบบรายได้เท่าเดิมหรือรายได้อาจจะยังไม่เท่าเดิมแต่ว่ามีรายจ่ายเข้ามามันก็เลยทำให้เราไม่เห็นเงินเหมือนเดิมเห็นไหมครับจริงๆแล้วอ่ะบางทีแล้วมันไม่ได้แปลว่าแบบดีทุกคนแต่ว่าหมายความว่าบางอย่างก็ต้องค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนไป นะครับบางคนมันดีต่ออาชีพของเขาบางคนอาจจะไม่ได้ดีต่ออาชีพของคุณก็ได้ก็เลยทำให้บางทีแล้วอ่ะมันไม่ได้ดีแบบทุกคนเนาะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วอ่ะคนที่ดีก็คือดีส่วนคนที่ไม่ดีก็แบบอาจจะต้องแบบบุกบ่าฝ่าฟันอีกนิดนึงนะครับถึงจะประสบความสำเร็จได้ก็ต้องให้เวลานะครับบางคนต้นทุนมันไม่เหมือนกันเนาะบางคนต้นทุนเยอะนะครับมีสายป่านที่ยาวกว่าเขาก็สามารถได้กำไรได้เร็วขึ้นนะครับส่วนใครที่มีสายป่านที่น้อยกว่านะครับทำอะไรมันก็ติดทำอะไรมันก็ขัดอยู่แล้วเพราะว่าอะไรครับบางทีเราขายมันไม่ค่อยได้ไงถูกไหมมันเอามาหมุนก็ไม่พออย่างเงี้ยแค่กินอยู่ ค่าครองชีพก็แทบจะไม่พอแล้วแบบนี้เป็นต้นถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยมันก็เปรียบเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมดังนั้นก็บอกว่าก็ใจเย็นๆสำหรับใครที่ยังไม่ค่อยดีก็โอเค ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยวก็จะค่อยๆฟื้นขึ้นมาดีขึ้นนะครับต้องรอให้ดาวกระจัดกระจายออกไปก่อนนะครับถึงดาวจะตกในเรือนอลินะครับในราศีกันเนี่ยนะครับสำหรับชาวเมษเนี่ยยังถือว่าดีอยู่สำหรับดาวประจำตัวนะครับเพราะจะได้ตำแหน่งเป็น องค์เกณฑ์นะครับของปัสสาวะราศีทศะนะครับอุดมเกณฑ์พูดผิดนะครับเป็นอุดมเกณฑ์เนาะประมาณนี้ที่เรามาดูกันต่อในเรื่องของการงานกันบ้างอิทธิพลการงานของชาวเมษนะครับอยู่ในราศีกุมเป็นภพเรือนลาภะแปลว่าการงานมีโชคมีลาภดีแต่จะต้องแบบ จัดการนะครับเครียดหน่อยในช่วงนี้กดดันนิดนึงนะครับอาจจะแบบเหมือนขาดบุคลากรอาจจะเข้าเข้าออกออกหรือมีปัญหาความกดดันกันบ้างในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกลูกน้องอาจจะแบบเหมือนไม่ค่อยได้ดั่งใจนิดนึงอ่ะต้องไปช่วยต้องไปจัดการต้องแก้ไขบ้างแต่บางทีแล้วอ่ะถ้าเราปล่อยวางวิธีแก้นะครับถ้าเราปล่อยวางหรือเราแบบหลับตาข้างหนึ่งบ้างหรือให้เรารู้ว่าเราอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าเราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เยอะกว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะครับเราก็ต้องบอกก็ต้องสอนนะครับเขาเป็นลูกน้องเรานะเราก็ต้องบอกก็ต้องสอนถูกไหมครับไม่ใช่ว่าเราไปแบบกดดันเขาไปแบบ ด่าเขาหรือไปแบบ อะไรดีละเหมือนโทษเขาฝ่ายเดียวนะครับบางสิ่งบางอย่างอ่ะเราก็ต้องพยายามมองมุมกว้างนะครับแล้วก็พยายามใจกว้างถ้าเราเป็นผู้ใหญ่นะครับนอกจากเราจะทำตัวเหมือนเด็กนะครับถ้าเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่าเราก็ต้องใจกว้างเราก็ต้องแบบเหมือน ช่วยเขาบ้างอ่ะถ้าเกิดเขาเป็นบริวารแต่เข้าใจว่าถ้าเกิดเขาเป็นบริวารที่ไม่ดีอันนี้มันอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเขาเป็นบริวารที่ดีเราก็พยายามสนับสนุนต่อไปสอนงานเขาหรือ ให้คำแนะนำกับเขาไปเพื่อเขาจะได้ไม่ทำผิดซ้ำต่อไปอะไรแบบนี้หรือไปปรับไปแก้ไขทุกอย่างมันก็น่าจะโอเคเพราะว่าตอนนี้นะครับดาว เสาร์คือดาวการงานโคจรขึ้นไปอยู่ในเรือนลาภะแล้วนะครับแปลว่าเราก็มีโชคมีลาภเรื่องการงานแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของการงานที่ประสบความสำเร็จดีมีการงานที่ต่อยอดและพัฒนาได้แต่ก็ต้องวางระบบวางระเบียบที่ดีแล้วก็ต้องใช้ความอดทนความขยันนิดนึงแล้วคุณจะประสบความสำเร็จดีขึ้นนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างอิทธิพลความรักของชาวเมษคือราศีตุลของด้วยดาวศุกร์เลข6ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนปุตตะนะครับแปลว่าชาวเมษลัคนาเมษเนี่ยอาจจะแบบค่อนข้างดูมีตัวติดกันนิดนึงกับคู่ครองคนรักเพราะดาวประจำตัวกับคุณเนี่ยอยู่ในภพเรือนปุตตะทั้งคู่เลยนะครับแต่อาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยคือตรงที่ว่าดาวประจำตัวก็ไปอยู่ในเรือนปุตตะดาวคู่ก็ไปอยู่ในเรือนปุตตะนะครับมันแปลว่าภาวะอารมณ์ความรู้สึก passion นะแปลว่าเขามี passion กับเราเยอะเราก็มี passion กับเขาเยอะนะอ้าวแล้วมันไม่ดีตรงไหนใช่ไหมครับคืออย่างนี้ คือปุตตะมันแปลว่าอารมณ์ความรู้สึกถ้าดาวประจำตัวและดาวคู่ไปอยู่แปลว่าคู่กับเราจะเอาแต่ใจเหมือนกันพูดง่ายๆนะครับให้เห็นภาพคือคุณกับเขาอาจจะเห็นเอาแต่ใจกันทั้งคู่ก็อันนี้ก็ต้องพยายามดูด้วยนะครับว่าเราจะลงให้ใครบ้างเพราะว่ามันมีดาวแห่ง ดาวพุธกับดาวอังคารยังกุมกันอยู่นิดนึงก็อาจจะมีปัญหาความกดดันเล็งดาวเสาร์นิดนึงนะครับก็อาจจะทำให้มีความกดดันบ้างก็พยายามลดภาวะอารมณ์ความรู้สึกลงอย่าเพิ่งแบบเรียกร้องอย่าเพิ่งที่จะแบบ เขาเรียกอะไรดีล่ะอย่าเพิ่งที่จะเอาแต่ใจเกินไปอ่ะค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนกันไปยอมได้ก็ยอมไปก่อนเพราะถ้าไม่ยอมปัญหาอุปสรรคต่างๆมันไม่คลี่คลายนะครับมันไม่ smooth ความรักมันก็ไม่ดีเห็นไหมครับมันอยู่ที่ตัวเราทำมันไม่ได้อยู่ที่ดวงชะตาดวงชะตามันแค่บอกว่าถ้าเราเอาแต่ใจนะครับเราจะทุกข์เราจะเหนื่อยเราจะยากเองแต่ถ้าเราอะรู้สึกว่าเราหงุดหงิดเราไม่โอเคให้เราพยายามถอยห่างออกจากความสัมพันธ์เขาเรียกว่าถอยกันคนละก้าวอ่ะเราจะได้ไปตั้งหลักให้เขาตั้งหลักของเขาเราตั้งหลักของเราเราจะได้แบบเหมือน ไม่ต้องมีแรงกดดันกันและกันเนาะเพราะว่าอยู่ด้วยกันก็จะมีแรงกดดันกันนะเขาทำไม่ได้ดั่งใจเราเราทำไม่ได้ดั่งใจเขาแบบเนี้ยนะครับทั้งที่ตามจริงอ่ะดาวประจำตัวอยู่ในตำแหน่งที่ดีกับดาวคู่ก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆเลยนะครับแต่มันเป็นดาวมันมีคู่ต่อสู้เล็งนะครับดาวเสาร์เล็งประจำตัวแล้วก็เล็งศุกร์ด้วยมันเลยมีความรู้สึกว่าเราอาจจะดูไม่ค่อยได้ดั่งใจคู่ก็ไม่ได้ดั่งใจเราเราก็ไม่ได้ดั่งใจคู่ต่างคนต่างใช้อารมณ์ต่อกันมันก็เลยทำให้ปัญหามันยังแบบ เขาเรียกอะไรดีล่ะกดดันกันและกันหรือคุกรุ่นกันอยู่ดังนั้นเนี่ยก็พยายามปล่อยวางนะครับถ้าเราไม่มีปัญหาโอเคเราอยู่ด้วยกันได้แต่มีระยะห่างเล็กๆส่วนถ้าเกิดใครมีปัญหาเยอะหน่อยให้คุณพยายามถอยห่างออกจากความสัมพันธ์เพื่อให้ไม่มีแรงกดดันกันและกันนะครับสักพักหนึ่งก็น่าจะโอเคกว่าเนาะก็อาจจะสัก 3-4 วัน 5 วัน 1 อาทิตย์แล้วแต่เราก็ พยายามถอยห่างออกไปบ้างนะครับเพื่อให้มันมีระยะห่างแล้วทุกอย่างก็น่าจะโอเคขึ้นนะครับแล้วมันน่าจะเปลี่ยนแปลงไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นนะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ